คุณเคยสงสัยไหมว่าอาหารอะไรดีต่อสุขภาพจริง ๆ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยของดี 7 อย่างที่นักวิชาการแนะนำ อย่างแรกคือ แอปเปิลมีไฟเบอร์สูงช่วยระบบย่อยอาหาร ถัดมาคือ โยเกิร์ต เต็มไปด้วยโปรไบโอติกดีต่อระบบทางเดินอาหาร ถั่วอัลมอนด์ก็ไม่ควรพลาด ให้พลังงานและโปรตีนสูง อีกหนึ่งอย่างคือ บรอกโคลี มีวิตามินซีสูงช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แครอทก็ดีต่อสายตา มีวิตามินเอสูง ปลาแซลมอน อุดมด้วยโอเมก้า-3ดีต่อหัวใจ สุดท้ายคือ น้ำผึ้ง มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลองเพิ่มอาหารเหล่านี้ในเมนูของคุณดูนะ แล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงขึ้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามสำหรับวิดีโอต่อไป